กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อครับเด้อ
Okay.
มื้อนี้ผมกสิมาโซโล่ในโหมด rank จัดอันดับครับ มื้อนี้ผมกสิมาเอ็ดภารกิจเนาะครับเนาะ ภารกิจของผมก็คือ เสียจั่งใดก็ได้ในเกมนี้ฆ่าให้ได้5โต ถ้าสิแพ้หรือชนะก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าฆ่า5โตได้ภารกิจของเราก็ถือว่าสำเร็จครับ บ่อิหยังมากมายครับ เราไปชมกันในเกมเลยครับผม มาครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเครื่องบินแล้วครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวเราสิลงกันเลยครับบ่ต้องไป ไกล นี่สิลงอยู่ใกล้ๆนี่แหละบ่ต้องลงไปไกล นี่ ลงเลย เกมนี้ผมก็ มาคนเดียวครับ ผู้จัดการบ่อยู่ครับ <laughs> ผู้จัดการไปทำงานครับ ผมก็เลยได้ มาโซโล่คนเดียวครับมื้อนี้ครับ คือลงช้าแท้ได้เอานกมาอยู่บ่วะ บ่นะ หรือเอามา นี่แหละลงนี่แหละ เดี๋ยวหาเก็บปืนแถวๆนี้แหละก่อน การเล่นนี้มันต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะครับเนาะ คือผมลองมาหลายเกมแล้ว ลงมาก็ตายอย่างเดียวเลย ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ถูกยิงล่ะ แต่ว่ามันก็มีเกิดใหม่อยู่ ถึงตอนลงมาสิถูกฆ่าก็ได้เกิดใหม่อยู่ครับเทื่อหนึ่ง เราก็เก็บปืนไปซะก่อนครับขั้นแรก ใจเย็นๆครับ5คิวของเรานี่มันต้องผ่านลุล่วงด้วยดีครับ ถึงสิบ่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่สองก็พอละ <laughs> บ่เอาหยังมากมาย เรามาเฮ็ดภารกิจครับบ่ได้มาเพื่อชนะครับ ไปครับเก็บอาวุธก่อนขั้นแรก ทุกคนเคยบ่ครับที่เวลาเรามาเก็บอาวุธนี่เราสิเก็บกระสุนแบบหลาย หลายมากเลย <laughs> แต่เวลาท้ายๆเกมนี่ ในความคิดของผมเฮ้ยเก็บมาหยังวะหลายแท้ <laughs> บ่น่าเก็บมาหลายเลย มาฮอดท้ายเกมแล้วก็ตาย แต่ว่าคนอื่นก็อาจจะเก่งกว่าก็ได้ ผมก็บ่ได้ค่อยเล่นนะครับ เกมนี้ ฝีมือก็อาจบ่เก่งปานใด ซุมื้อนี้ก็คนเก่งก็หลายเนาะครับเนาะ เวลาเล่นมันก็ค่อนข้างสิยาก กดมาเพื่อ เจอแรงค์สูงๆแหน่ ของเราก็บ่ค่อยได้เล่นหั้นนะ ฝีมือมันก็เลยบ่ ค่อยปานใด เราก็ค่อยๆเล่นไป บางทีฟลุกมา <laughs> ชนะนี่ว่าจั่งใดบัดนี้ ไป เดี๋ยวหาคนจักหน่อยก่อน คนคือเงียบแท้วะ เหลือ 37 คนนี่คือเงียบแท้ ไปทางใดหมดวะ เหมือนผมสิได้ยินเสียงหยัง เขายิงกันอยู่ทางนี้แหละ ทางใดวะ อ๋อ ซ้ายมือย่างแบบนี้บ่ ย่างแบบนี้บ่ ย่างแบบนี้บ่ อ๋อ ตั้งไอวอลบ่ ตั้งไอวอลบ่ มาแม่ สิวัดบ่ เอาไปกิน เอาไปกินอีก เอาไปกินอีก เออ มันยิงอยู่ทางใดฮะ อ๋อ ยืนแบบนี้บ่ เอาไปกินอีกหนึ่งลูก เอาไปกิน เอา กระสุนหมด กระสุนหมด เอาไปกิน เอาไปกิน เออ สไนบ่ สไนบ่มึง เอา อยู่ทางเทิงก็มี อยู่ทางเทิงบ่ อยู่ทางเทิงบ่ ตายเลยนะ ตายอีหลี <laughs> เฮาได้หนึ่งคิวแล้วทุกคน เฮ้ย พอใจละ ได้หนึ่งคิวละ เหลืออีกสี่คิว อยู่ทางใด ไปทางใดละเมื่อกี้นี้ หึ เอ้า หายไปไส เมื่อกี้ยังตามมาติดๆอยู่เลย เอ้า นี่ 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 ได้สองคิวแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ก่อน ไปเก็บของ เวลาเฮายิงนี่ บ่จำเป็นต้องยิงหัวก็ได้ ยิงจั่งใดก็ได้ให้มันตาย <laughs> แต่ว่าผมมักปืนอันนี้ว่ะ ปืน M14 นี่ ยิงแฮงอีหลี เวลาที่ได้ของครบนี่ โอ้ย บ่อยากเว้า บ่อยากสิพากย์ มันแฮงหั้นนะ มันจะเกินหั้นนะ แต่ว่าปืนอันนี้ก็เล่นแบบบ่ค่อยรัวปานใดดอก ค่อยๆเล่นไปเฮา เดี๋ยวหาคนอีกสามคนก่อน เหมือนจะได้ยินเสียงคนย่างอีกแล้ว ทางใด อ๋อ นี่เด้ นี่ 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 อยู่ไส ยิงมา ยิงกลับ เออ ไสวะ มันไปไสแล้ว เอา เข้าบ่ได้ ขึ้นไปได้วะ ไส เอา อาจารย์ เอา นั่งเฮ็ดหยังอยู่ หำ โอ้ย บักนี่ บักน้อยๆนี่ คือมานั่งอยู่แบบนี้ เอาละครับทุกคน เฮาได้สามคิวแล้ว เหลืออีกสองคิว เฮากะสิเฮ็ดภารกิจได้สำเร็จ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพร้อมๆกัน เดี๋ยวพันยาก่อนจักหน่อย ผมมันเจอหลายเทื่อแล้ว อันนั่งพันยาอยู่แบบ โผล่มาจากไสก็บ่ฮู้ มายิง โอ้ย ตาย บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้ เดี๋ยวเฮาไปหาคนต่ออีกสองคน ไปครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เหลือ 12 คนแล้ว จักอยู่ไสหมด อย่าฟ้าวยิงกันเด้อ <laughs> ยังบ่อยากตายตอนนี้ ภารกิจยังบ่แล้ว ไสวะ ไสวะ อยู่ไส สิซุ่มอยู่หม่องนี้ดีบ่ทุกคน ไสวะ บ่มีทางนี้ ทางนี้บ่มี มันสิอยู่ทางใดวะ เหมือนจะเห็นแวบๆ อยู่ทางนี้ เอา อันนี้ อันนี้ อยู่ในเอร์ดรอป อยู่ไส โผล่หัวมาแหม เอ้า โผล่มา โผล่มา ตัวที่สี่ของเฮานี่โผล่มาแหม ใสๆ โผล่มายัง นี่ สิขึ้นบ่ โคโน่บ่ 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 เป็นจั่งใด เอาละครับทุกคน เฮาก็ได้สี่คิวแล้ว โอ้ย อีกหนึ่งคิว ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก เฮ้ย สิได้บ่น้ออีกคิวหนึ่งเฮานี่ เรามาลุ้นกันเลยครับทุกคน เอา อยู่ทางใดวะ เอา ขี่รถ ขี่รถ ขี่รถบ่ เดี๋ยวเฮาสิซุ่มจักหน่อยก่อน ยิงไป ยิงขู่ไปจักหน่อย ไปไสละ พู้น อยู่ทางพู้น น่า ย้านเด้หั่น จั่งขี่รถไปหั่น ไส บ่เห็นเลยวะ ไป เดี๋ยวเฮาไปหาคนต่อดีกว่า ไปทุกคน ยิงอยู่ทางใดล่ะฮึ เอ้า หนีก่อน เทื่อแรก <laughs> บ่ได้ ตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับทุกคน คนที่ห้าเฮาสิได้อยู่บ่ เฮาสิเฮ็ดภารกิจผ่านอยู่บ่ฮึ รู้สึกตื่นเต้นหลายครับทุกคนครับ <laughs> เหมือนได้ยินเสียงคนกำลังแล่นมาเลยวะ มันต้อง นี่ นี่ คนที่ห้าของเฮา คนที่ห้าของเฮา ตายไหม ตาย เออ เรียบร้อยครับทุกคน ในที่สุดเฮาก็ได้คิวมาแล้ว คิวสุดท้าย โอ้โห สุดยอดมากครับทุกคน ถึงเฮาสิแพ้ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาได้มาห้าคิวแล้ว ก็ถือว่าภารกิจของเฮาสำเร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมสิลองขึ้นไปวัดจักหน่อยก่อนครับ มาครับ มาเลย มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาน้อง เข้ามาเลยน้อง นี่ ยืนหยัง ยืนหยัง เดี๋ยวต้องเจอระเบิดเข้าไประเบิดไป เออ เจ็บ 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 มาแม่ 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 เออ โอ้ย เรียบร้อยครับทุกคน เฮากะแพ้ไปครับ ก็ได้ที่สองไป ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าภารกิจของเฮาสำเร็จแล้ว พอดีเมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยหนึ่งครับ <laughs> กะบ่เป็นหยังครับ คนเฮาฝึกฝนกันได้ครับผม ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
Yeah. Yeah.